สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับช่องศุภวัฒน์เช่นเคยครับ คลิปนี้ก็ถ่ายรถไถครับ รับงานปั่นนาครับวันนี้ ลงงานสองคันครับ ปั่นสองรอบนะครับ เพื่อจะได้ ภาพลักษณ์ที่สวยงามนะครับ ปั่นคันแรกนี่ เปิดล่องครับ เปิดล่องก็ไม่ต้องวางลึกเท่าไหร่ครับ มาคันที่สองก็ซ้ำรอย คันแรกครับ ก็ ไม่ต้องวางลึกเช่นกันครับ เลี้ยงผานปานกลางนะครับ เพื่อประหยัดน้ำมันรถนะครับ แล้วก็ช่วยซับแรงรถด้วยนะครับ นี่ครับถ้าวางลึกเกินจะเป็นเหมือนเมื่อกี้นี้ครับ กำลังตกนะครับ เสร็จไปแล้วสองบิ่งนะครับ วิ่งใหญ่ๆเลยนะครับ สองคันนี้เป็น คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ L แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ อายุอานามก็ คันแรกนี่ คันนี้สิบสี่ปีนะครับ คันที่สองนี่ประมาณสิบสองถึงสิบสามปีแล้วครับ ถือว่ามีอายุกันแล้วนะครับ ส่วน โรตารี่นี่เป็นของโชคชัยครับ ซี เอ เอ็ม นะครับ มองเห็นข้อดีของโรตารี่ครับ ก็เลย เลือกใช้นะครับ ข้อดีคือมัน เวลาตีดินนะครับ มันจะละเอียดนะครับ มันละเอียดดีนะครับ น้ำหนัก โรตารี่ก็เบาด้วยนะครับ ทำให้เลือกใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าดินแบบนี้นะครับ ไม่มีหญ้าแล้วก็ ชุ่มๆอีกนิดนึงนะครับ บอกเลยว่ารอบเดียวเอาอยู่ครับโรตารี่แบบนี้นะครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนใบโรตารี่ใหม่นะครับ เปลี่ยนไปเมื่อวานเองนะครับ นี่เป็นโชคชัยรุ่นเก่านะครับ สีแดงนะครับ คล้ายๆกับของยันมานะครับ ตัวนั้นเป็นรุ่นใหม่นะครับ รอบก็ต่างกันมากเลยนะครับ รอบโรตารี่ ตัวนี้จะรอบจัดกว่า ตัวแรกนะครับ มีรถสองคันก็ประหยัดเวลาดีนะครับ ได้งานไวนะครับ ได้ช่วยๆกันนะครับ มีคนเดียวก็ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเหมือนกันนะครับ นาเยอะๆ ถ้าเจอนาเยอะๆเนี่ยโอ้โห คนเคยชินกับสองคันแล้วมาทำคันเดียวนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ แถวนี้เขา ปั่นไร่ละ สองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบบาทต่อไร่นะครับ เป็นราคามาตรฐานทางนี้เลยนะครับ ส่วนไถนี่จะอยู่ไร่ละสองร้อยยี่สิบบาทครับรถเล็กถ้ารถใหญ่ก็สองร้อยห้าสิบบาทต่อไร่ครับ ราคากลางๆครับไม่ถูกไม่แพงนะครับ เดี๋ยวนี้รถเยอะครับ ดีที่ยังไม่กดราคากันเท่าไหร่นะครับ บางครั้งซื้อไปซื้อรถไถนะครับซื้อมาว่าจะทำงานใช้หนี้บาง บางครั้งก็ ทำงานส่งตัวรถไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถเยอะแย่งงานครับ ทำให้ ไม่มีรายได้ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามให้ช่องศุภวัฒน์ด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ